สวัสดีค่ะ Maison Berger Paris ขอแนะนำคอลเลกชันใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ชื่อคอลเลกชัน Adagio ค่ะ Adagio เนี่ยมาอีกแล้วนะคะ ออกแบบโดย Anthony Gambus นะคะ ร่วมงานกับ Maison Berger Paris มาทั้งหมด อันนี้เป็นคอลเลกชันที่ 4 แล้วนะคะ Anthony Gambus นะคะ ใช้ไอเดียการออกแบบจากบาโรกค่ะ Baroque design ให้ความหรูหรานะคะคอลเลกชัน Adagio เนี่ยจะมีความ elegance นะคะ เพราะว่าเขาใช้ Geometry นะคะ เป็นการออกแบบของตัวตะเกียงนะคะ ตัว bouquet แล้วก็มี car diffuser ด้วยค่ะ Adagio นี่มาทั้งหมด 2 สีนะคะ คือสีชมพูอ่อนและสีเขียวอ่อน ดูละมุนละไมมากเลยค่ะ คอลเลกชัน Adagio นี้นะคะ The Nose เลือกคัดสรรน้ำหอม ชื่อว่า Velvet of Orient นะคะ ในซีซั่นนี้เนี่ย The Nose เลือกดอกกาแฟเป็น top note นะคะ ตัวดอกกาแฟนี้เองเนี่ยเป็นตัวดอกไม้ที่ให้พลังนะคะ ให้ energy นะคะ ส่วนตัว middle note เนี่ยก็เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่าง 2 ดอกไม้เลยนะคะ ก็คือดอก opium และดอกของดอกส้มนะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่า orange blossom นั่นเองนะคะ opium flower และ orange blossom เนี่ยเขาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วพอใส่ top note ของดอกกาแฟเข้าไปนะคะ ที่เรารู้จักกันว่า coffee flower เนี่ยมันไป electrify ค่ะ The Nose บอกว่าไป electrify ส่วนผสมนะคะของดอก orange blossom และดอก opium flower นะคะทำให้ทั้งหมด 3 ตัวนี้นะคะคือ Coffee Flower Opium Flower และ Orange Blossom เนี่ยผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะคะ และ Base Note ก็เป็นวานิลาค่ะ เป็นกลิ่นที่น่าใช้มากๆนะคะ เพราะว่ามันแสดงถึงความเป็นหญิงนะคะ หญิงสาวที่มีพลังนะคะ และลึกลับมากบุคลิกของน้ำหอมนี้นะคะ ค่อนข้างจะ feminine นะคะ แล้วก็ mystery มากๆค่ะ ใครชอบน้ำหอมแบบนี้อยากลองใช้นะคะ ก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะคะ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยก็มีให้ทั้งรูปแบบในการเติมตะเกียงน้ำหอมนะคะ และก็ยังสามารถพกพาติดรถไปได้ด้วยนะคะ เพราะคอลเลกชันนี้เนี่ย Velvet of Orient ก็มาในรูปแบบของ Car Diffuser ด้วยเช่นกันนะคะ แฟนคลับของ Maison Berger Paris เนี่ยชอบซื้อนะคะคอลเลกชันใหม่ๆ ไปเป็นของขวัญนะคะ หรือให้เป็นของที่ระลึกกับบุคคลสำคัญในเทศกาลต่างๆสำหรับคอลเลกชันนี้เนี่ย Maison Berger Paris ก็สามารถเสนอเป็นของขวัญได้ด้วย คือแนะนำ mini duo ค่ะ คือเป็นตัวทั้ง bouquet และเทียนนะคะ อยู่ในกล่องเดียวกันนะคะ ลงอยู่ในกล่องบรรจุภัณฑ์สวยงามค่ะ